เรอัลมาดริดรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอมาโยก้าอันดับ 9 มาดริด 75 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยเสียหายนะครับบุกไปแพ้บาร์ซ่าในเอลกลาซิโกมา 3-4 โอกาสพลาดแชมป์สูงมากนะครับคืนวันนี้ชัวมานี่ติดโทษแบนเพิ่มอีกนะครับกามาวินก้าก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นลูก้าโมดริชลงมาเล่นแดนกลางกับวอลเวเด้นะครับแนวรุกโรดิโก้นัดที่แล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับน่าจะกลับมาร่วมกับจูดวินิซุสแล้วก็เอ็มบัปเป้ที่เพิ่งจะซัดแฮตทริกมาครับในขณะที่มายอร์ก้า 47 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะทีมบ๊วยบายาโดลิดมา 2-1 นะครับตัวหลักก็ซามูคอสตาทาคุมะอาซานโนะแซกี้ดาเดดานิเอลโรดิเกสกองหน้าเวดัตมูลิกี้นะครับเฉินมานัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านมายอร์ก้าก่อนเกมมาดริดเป็นต่อพอสมควรนะครับมายอร์ก้าจริงๆก็กลางตารางอาจจะลุ้นยุโรปได้เบาๆนะครับส่วนมาดริดเนี่ยตามบาร์เซโลนา7แต้มเหลือ3นัดถ้าวันนี้มาดริดแพ้เกิดแพ้คาบ้านมานี่ บาร์เซโลนาแชมป์เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงเล่นที่เหลือยังได้ครับแน่นอนก่อนเกมมาดริดเป็นต่อกระแสยังไหลเรอัลมาดริดนะครับพี่เหยียดมองว่าคือมายอร์ก้าก็เป็นทีมได้เสียครับไม่แพ้ก็ชนะหน้าวัดใจมาดริดนะครับประตูแรกมาไวน่าจะมีถึง2ลูกได้เชียร์มาดริดนะครับ